Salmon Podcast มันสดอร่อย
The Future Sight กับผม ดร.ไก่ กุลเชษฐ์มงคล ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Future Sight กับผมพี่ไก่กุลเชษฐ์มงคลนะครับ ทุกท่านครับทราบไหมครับว่าในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยหรือปีคศสองพันห้าสิบเนี่ยมีคนคาดการณ์เอาไว้ว่าโลกของเราจะมีประชากรที่อยู่ในเมืองเนี่ยเพิ่มขึ้นมากถึง สองจุดสี่ พันล้านคนครับ หรือพูดง่ายๆก็คือคนที่อาศัยอยู่ในเมืองเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะคิดเป็นร้อยละหกสิบหกของประชากรทั้งโลกเลยนะครับ โดยคนที่เขาคาดการณ์เนี่ยเขาคาดการณ์ต่ออีกว่าทวีปเอเชียกับแอฟริกาเนี่ยจะมีการขยายตัวและมีความเป็นเมืองมากที่สุด พูดง่ายๆอีกครั้งหนึ่งก็คือคนเนี่ยจะหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในเมืองเยอะ เมืองเติบโตเจริญขึ้นนะครับ มีความวุ่นวายมากขึ้น โดยเหตุผลที่ผู้คนเนี่ยเขาเข้ามาใช้ชีวิตหรือมาดำเนินชีวิตในเมืองมากขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่หลายปัจจัยด้วยกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในเมืองเนี่ยมีโอกาสในการจ้างงานที่สูงกว่าถูกไหมฮะเพราะว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยบางทีทำมาหากินลำบากนะครับช่องทางในการทำงานหารายได้ก็น้อยก็ส่งผลให้คนเนี่ยอยากเข้าเมืองมากนะครับเหตุผลตัวต่อมาก็อาจจะเป็นเพราะว่าในเมืองเนี่ยมีโรงเรียนนะครับมีมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลสนามบินหรือว่ามันมีสถานที่อะไรที่มันมันทันสมัยมีห้างนะครับมีอะไรที่มันชั้นนำมันจะอยู่ในเมืองใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับก็นี้เป็นเหตุผลตัวที่สองที่คนชอบเข้าเมืองแล้วก็เหตุผลตัวสุดท้ายที่น่าสนใจนะครับคือคนอยากเข้าเมืองเพราะว่ามี mindset ว่าการอยู่เมืองใหญ่เนี่ยมันเท่นะมันเก๋มันไฮโซมันเลิศนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยอยากเข้าเมืองผมยกตัวอย่างง่ายๆคือถ้าสมมุติว่าถามว่าเรามาจากไหนเราอยู่อยู่ที่เมืองอะไรถ้าเราตอบว่าเราอยู่นิวยอร์กลอนดอนปารีสเนี่ยมันคงเท่กว่าการบอกว่าเราอยู่เมืองเล็กๆถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่คนอยากเข้ามาอยู่ในเมืองเยอะมากเพราะฉะนั้นที่เล่าไปให้ฟังเกริ่นนำตอนต้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็คือเทรนด์ที่ผมอยากจะพูดถึงในวันนี้นะครับคือเทรนด์ที่เรียกว่า urbanization นะครับคำคำนี้เนี่ยมีคำแปลภาษาไทยด้วยนะฮะเราเรียกมันว่า นคราภิวัตน์อ่านคราภิวัตน์คืออะไรแปลง่ายๆเลยมันแปลว่าปรากฏการณ์ที่คนจะมุ่งมาอาศัยอยู่ในเมืองเยอะทำให้เมืองมีการเจริญเติบโตแล้วก็วุ่นวายต้องบอกว่าเทรนด์นี้มีมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับถ้าเราสังเกตได้ด้วยตาเราก็จะเห็นอยู่ว่าเมืองมันเติบโตขึ้นจริงๆอ่ะไม่ต้องไปมองไกลมองเอาประเทศไทยกรุงเทพในทุกวันนี้คนอยู่เกินสิบล้านไปละใช่ไหมฮะถ้าเมื่อไหร่ที่มีช่วงเทศกาลปุ๊บแล้วคนกลับบ้านเนี่ยจะเห็นว่ากรุงเทพเนี่ยจะอยู่แบบ ล้างๆคนน้อยรถไม่ติดเพราะคนกรุงเทพจริงๆจะเหลืออยู่ สองสาม ล้านที่เหลือคือมาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยนี่แหละที่เขาเรียกว่าปรากฏการณ์หรือเทรนด์ที่เรียกว่า urbanization หรือเรียกว่านคราภิวัตน์นั่นเองนะครับ ลองมาดูข้อมูลอื่นๆนะผมพูดถึงเรื่องการเติบโตของเมืองถูกไหมวันนี้ก็เลยอยากจะเล่าถึงเรื่องเมืองไหนของโลกที่มีประชากรเยอะที่สุด นะครับอยากจะเล่าให้คุณผู้ฟังลองฟังดูลองทายดูก่อนก็ได้ว่า เมืองไหนอ่า คนเราเนี่ยต้องบอกกับประชากรในโลกเนี่ยมีอยู่ เอากลมๆนะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านคน นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเมืองที่มีคนอยู่มากที่สุดสิบอันดับมีใครบ้างแต่เราพอจะเดาได้เนาะว่าประเทศที่มีประชากรมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยคือประเทศจีนถูกไหมทุกคนคงโนเดาไม่ต้องเดาแล้ว กับ รองลงมาก็คืออินเดียนะครับตามมาด้วยสหรัฐอเมริกานะครับแต่เรามาดูกันสิบอันดับลองทายดูอ่าเริ่มจากอันดับสิบก่อน อันดับสิบของเมืองที่มันเป็น urbanization หรือว่าคนอยู่เยอะมากเนี่ยนะครับคนหลั่งไหลเข้าไปทำงานไปอยู่อาศัย คือโอซาก้าครับของประเทศญี่ปุ่น นะครับมีอยู่ประมาณ กลมๆนะฮะสิบเก้าล้านคนนะครับ อันดับเก้าครับ ประเทศจีนครับคือเมืองปักกิ่งหรือเบจิงนั่นเองนะครับมีอยู่ยี่สิบกว่าล้าน นะครับ อันดับแปด มุมไบอินเดียนะครับยี่สิบกว่าล้านเหมือนกันเบียดเบียดมากับปักกิ่งของจีนนะครับอันดับเจ็ดเป็นเมืองที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใครดูหนังเรื่องล่าสุดของ Netflix นะฮะถ่ายทำอยู่เมืองไทยแต่บอกว่าเป็นบังคลาเทศนะฮะคือเมืองนี้เลยถ่ายเมืองนี้เลยชื่อเมืองดากานะครับของบังคลาเทศก็มีคนอยู่ยี่สิบกว่าล้านเหมือนกันนะครับอยู่เป็นอันดับเจ็ด ถัดมา คือเมืองไคโรประเทศอียิปต์นะครับประชากรก็ยี่สิบกว่าล้านอันนี้ก็เบียดเบียดกันอยู่นะอันดับเก้า แปด เจ็ด หกเนี่ย อันดับห้าครับเม็กซิโกซิตี้นะครับของประเทศเม็กซิโกมีอยู่ยี่สิบเอ็ดล้านกว่าคน สี่เซาเปาโลของบราซิลครับก็ยี่สิบเอ็ดล้านกว่า อ่าคราวนี้มาเหลือสามอันดับสุดท้าย พอจะเดาได้ไหมว่าเป็นใคร อันดับสาม เซี่ยงไฮ้ครับหรือว่าแชงไฮ้นะถ้าพูดอ่านแบบอังกฤษนะฮะของประเทศจีนมีประชากรอยู่ยี่สิบหกล้านครับ อันดับสองคือเดลีนะครับเดลีอินเดีย ยี่สิบเก้าล้านและอันดับหนึ่ง เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่นะ แต่คนโคตรเยอะเลยนะครับแล้วก็เยอะเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับ urbanization สุดๆแล้วก็เมืองนี้บอกได้เลยว่าคุณผู้ฟัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเคยไปคือโตเกียวประเทศญี่ปุ่น มีสามสิบเจ็ดล้านคน โอ้โหอะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้นลองคิดดูสิว่า ลองนึกภาพของญี่ปุ่นนะโดยเฉพาะโตเกียวและความวุ่นวายของมันเนาะหรือว่าใครเคยได้ไปแล้วไปลง ซับเวย์อ่ะไอ้รถไฟใต้ดินเนี่ยโอ้โหมันจะวุ่นวายมากนะครับมันจะมันจะพันกันไปพันกันมานะฮะถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยที่บอกว่าวุ่นแล้วคนเยอะแล้วเดินรถไฟฟ้าเมืองไทยนี่บอกเลยว่าง่ายๆหมูๆเลยนะครับเมื่อกี้ที่เล่าไปทั้งหมดเป็นสิบอันดับของเมืองที่เติบโตแล้วมีคนอยู่มากที่สุดในโลกนะครับคราวนี้ผมขอมาเจาะลึกประเทศไทยหน่อยนะฮะ ประเทศไทยเนี่ย เรามีความแตกต่างกับต่างประเทศนิดหนึ่งตรงที่ว่าเราเนี่ย มันเป็นเมืองใหญ่ก็จริงแต่มันหนาแน่นเฉพาะบางจังหวัด หรือพูดง่ายๆคือ มีแค่ไม่กี่จังหวัดในหัวเมืองเท่านั้นที่เป็นเมืองใหญ่ แล้วก็ใหญ่ที่สุดแน่นอนกรุงเทพใช่ไหมฮะทำไมผมถึงบอกว่าแตกต่างกับประเทศอื่นๆที่มันแตกต่างก็เพราะว่าเราลองเปรียบเทียบอย่างเทียบกับอเมริกาหรือว่าเทียบกับออสเตรเลียนะครับหรืออังกฤษ เราเรารู้ว่าโอเคนิวยอร์กซิตี้ใหญ่เรารู้ว่าลอนดอนใหญ่ใช่ไหมฮะเรารู้ว่าอ่าซิดนีย์ใหญ่แต่จะบอกว่าเขาไม่ได้ใหญ่แค่เมืองนั้นไง เมืองอื่นเขาก็ใหญ่เหมือนกัน ความเจริญมันก็กระจัดกระจายไปหลายที่นะครับโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยเมืองใหญ่เนี่ยมันอยู่เยอะมากเลย แอล เอ ก็เมืองใหญ่ถูกไหมฮะเอ่อนิวยอร์กก็ใหญ่ ไปรัฐอย่างแมสซาชูเซตส์อย่างเงี้ยก็ใหญ่นะครับแล้วนี่มันชื่อรัฐนะ แล้วมาดูชื่อเมืองอีกอย่าง แอล เอ เป็นเมืองนะไม่ใช่รัฐนะครับอยู่ในแคลิฟอร์เนียอย่างเงี้ยบางคนยังแยกไม่ออกเลยอะไรเมืองอะไรรัฐคือมันใหญ่ไปหมดไงเนี่ยคือ urbanization ของแท้แต่เมืองไทยเนี่ย urbanization แค่บางจุด หลักๆก็อย่างที่บอกว่ากรุงเทพเชียงใหม่ฮะอุดรอ่าภูเก็ตอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ที่ใหญ่ คราวนี้ เอ่อพอประเทศไทยเนี่ยมันมีความแตกต่างตรงที่เราใหญ่แค่เป็นจุดๆมันก็เลยทำให้คนมันมากระจุกตัวนะครับมันไม่กระจายไปเหมือนกับประเทศอื่นๆที่ผมเล่าว่าพอมันเจริญเนี่ยความความเจริญมันก็กระจายไปหลายที่พอมันกระจายไปหลายที่ปุ๊บคนมันก็มีทางที่จะไปอยู่ที่นู่นอยู่ที่นี่มากขึ้น การทำธุรกิจมันก็มีโอกาสในการเจริญหรือขยายตัวมากขึ้นแต่เมืองไทยเนี่ยมันก็เลยกระจุกอยู่ที่เดียวนะครับก็คือกรุงเทพกับเมืองใหญ่ๆอีกไม่กี่เมือง แต่อย่างไรก็ตามนะครับประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน ประเทศหนึ่งของโลกนะฮะอาจจะไม่ได้ติดท็อป สิบ แต่ว่าเป็นเป็นประเทศที่เป็น urbanization เยอะมากเหมือนกันนะครับแล้วก็กำลังเติบโตไปในทิศทางนี้ซึ่งถึงตรงนี้ผมต้องพูดถึงผลกระทบหน่อยว่าเออแล้ว urbanization แล้วมันมันเป็นยังไงนะครับเราก็รู้ว่าคนมันเข้าเมืองเยอะถูกไหมฮะ แต่มันมีผลกระทบอะไรกับธุรกิจ อ่านี่เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ ผมก็เลยขอพูดถึงธุรกิจสักสองตัวแล้วกันนะครับที่มันได้รับผลกระทบจาก urbanization เนี่ยเยอะตัวแรกเลยแน่นอนพวกค้าปลีกทั้งหลาย นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนที่นั่นก็จะต้องมีคนอ่ามีคนขายถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ร้านค้ายิบย่อยสารพัดน่ะที่ค้าปลีกอ่ะในทุก วงการนะทั้งอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของกินของใช้อ่ะมันก็เจริญเติบโตตาม นะครับคนเยอะเขาก็ขายของได้นะก็เป็นโอกาสทางธุรกิจ กับอีกหนึ่งธุรกิจที่ อ่า involve หรือได้รับผลกระทบโดยตรงเลยกับ urbanization คือ ธุรกิจอสังหาครับ เพราะถ้าสังเกตดูนะฮะ ผมอยากจะบอกว่าในช่วง ยี่สิบ ปีมาเนี่ย อสังหาเติบโตเร็วมาก โดยเฉพาะคอนโดนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้นะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อขายคอนโดแล้วเก็งกำไรดีๆเนี่ยหลายคนรวยไปเลย จนกระทั่งมาถึงช่วงเนี้ย พอมันเติบโตมาก เทรนด์มันโห มันเติบโต ใครๆก็สร้างคอนโดถูกไหมฮะ สร้างกันไปเรื่อยๆ สร้างกันไปเรื่อยๆ จนตอนเนี้ยคอนโดเริ่มแน่น เริ่มแน่น เริ่มแน่น การเก็งกำไรมันก็ยากขึ้นนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันไม่น่าแปลกใจหรอกที่คอนโดหรืออสังหามันเติบโตเนี่ย ก็เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า urbanization นะครับ มันทำให้คนย้ายมาอยู่ในเมือง บวกกับเรื่องของการเดินทางไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที นะครับ มันก็เข้ามากระตุ้นมาสนับสนุนทำให้เมืองมันเติบโตอีก ยิ่งไปกว่านี้คือก่อนหน้านี้หลายปีที่แล้วเนี่ย รัฐบาลมาออกมาตรการกระตุ้นอสังหาอีกนะ คือสนับสนุนให้คนซื้อบ้านหลังแรก มันก็ยิ่งคนก็ยิ่งอยากจะเข้ามาแล้วก็ซื้อบ้านกันใหญ่ อสังหาก็เติบโตก็บูมนะฮะ กำลังซื้อจากต่างประเทศก็เข้ามาอีก เพราะอะไร เพราะว่าประเทศของเขาอ่ะมันเต็มแล้วราคามันแพงแล้วอย่างเช่น คนฮ่องกงนะฮะ คนสิงคโปร์เนี่ย move มาอยู่เมืองไทยนี่ก็เยอะ มาซื้อคอนโดเอาไว้เป็นบ้านหลังที่สองที่เมืองไทยเยอะมาก เพราะคอนโดที่บ้านเขาเนี่ยมันแพงสุดๆไปแล้ว มาซื้อคอนโดกลางเมืองเมืองไทยเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบต่อตารางเมตรถูกกว่าเยอะดังนั้น พวกนี้ก็มาลงทุนในเมืองไทย ก็ทำให้อสังหามันพัฒนานะครับ ได้รับอานิสงส์จากเทรนด์พวก urbanization เติบโตขึ้นไปอีกอย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ปัญหามันก็เกิดขึ้นนะครับ ไอ้ urbanization มันเกิดขึ้นจัดๆเนี่ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังปัญหาต่อ พูดถึงเรื่องคอนโดแล้วขอเล่าขยายความอีกนิดนึง ให้ทุกคน อ่ามีข้อมูล คอนโดเนี่ยที่มันเติบโตขึ้นทุกวันนี้ผมต้องบอกเลยแล้วว่าเราก็ตามตามต่างประเทศเยอะนะ เมืองใหญ่ๆในโลกนี้เขาเขามีการเติบโตแบบเป็น high rise แนวตั้งใช่ไหมครับ เราก็เติบโตไปตามนั้น ยิ่งกว่านั้นตอนนี้ วิธีในการขายคอนโดของเราเนี่ย ก็เริ่มเปลี่ยนไป แล้วก็เริ่มมี business model ที่ตามต่างประเทศอีก นะครับ ตามยังไงอ่ะจะเล่าให้ฟัง สมัยก่อนเวลาเราซื้อคอนโดมันก็คือการซื้อซื้อขายกันขาดไปเลย นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยการซื้อขายคอนโดของเมืองไทยเนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบ ไปเป็นแบบต่างประเทศในนิวยอร์กในฮ่องกงในลอนดอนในสิงคโปร์พวกเนี้ย คือการขายแบบให้เช่า อ่ามันเป็นยังไง หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า leasehold นะครับ leasehold ก็คือการ เอาเงินกำเงินไปก้อนหนึ่งไปซื้อคอนโด แต่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของอ่ะ คุณได้แค่สิทธิ์ในการอยู่อาศัยอ่ะ หรือคุณอาจจะไปปล่อยคนอื่นเช่าในช่วงระยะเวลาที่คุณได้สิทธิ์ก็โอเคนะ แต่ถ้าหลังจากที่หมดสิทธิ์นั้นแล้ว คือคุณก็ไม่มีสิทธิ์อยู่บ้านนั้นอีก พูดง่ายๆก็คือ ถ้าคุณจะซื้อคอนโดที่เป็น lease ปัจจุบันนี้คือคุณจ่ายเงินไปสมมติ สิบ ล้าน เขาให้เวลาคุณอยู่ สามสิบ ปี หมด สามสิบ ปีนั้นสิทธิของคุณหมด ก็คือ สิบ ล้านคุณก็ต้องจ่ายแล้วก็หายไป ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อจะได้สิทธิ์ในการอยู่ต่อ เนี่ยคือเทรนด์ที่ประเทศไทยมันกำลังเป็นแบบนี้ โดยเฉพาะประเทศที่เมืองเติบโตมากๆหรือ urbanization สาเหตุก็เพราะว่าที่ดินมันแพงขึ้นไงฮะ ที่ดินแพงขึ้น ที่ดินในเมืองเหลือน้อยลง คนวิ่งมาอยู่กันมากขึ้น ดังนั้นวิธีการที่ทำให้คนอยู่ได้ หรือธุรกิจจะหาเงินต่อเนื่องได้ก็คือการไม่ขายขาด แต่เป็นการขายสิทธิ์ให้เช่าแทนแบบเนี้ย อย่างที่ผมเล่าเนี่ย leasehold ซึ่งจริงๆไอเนี้ยไม่ใช่ไอเดียของคนไทย มันเป็นไอเดียของฝรั่ง ไอเดียของประเทศ หลายๆประเทศที่พื้นที่มันจำกัดแล้วเมืองมัน urbanize มาก มันเติบโตเร็วมาก เมืองไทยตอนนี้ก็เริ่มทำแบบนี้เยอะ ถ้าสังไปสังเกตนะ ลองไปหาข้อมูลดูเนี่ย คอนโดกลางเมืองพวกอยู่แถวสวนลุมนะฮะ อยู่กลางเมืองเลยอะนะครับ ย่านสุขุมวิทกลางๆจริงๆ จริงๆสุขุมวิทก็ยังไม่เท่าไหร่นะ ต้องบอกแถวสาทรเนี่ย สีลมอะไรพวกเนี้ย โดยเฉพาะรอบๆสวนลุม leasehold เยอะมากนะครับ หรือลาดประสงค์เนี่ย เพราะที่ตรงนั้นมันแพงมากแล้วมันเหลือน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ขายเขาก็อยากจะขายทำกำไรระยะยาว ถ้าขายตุ้มเดียวอย่างที่ผมบอกนะ เขาได้เงินก้อนเดียวถูกไหม เขาทำ lease เลย อ่า คุณผู้ฟังอาจจะงง อ่ะ แล้วมันจะมีคนบ้าซื้อไหม คำตอบก็คือมีฮะ คนที่มีตังค์หลายๆคนเขาก็ซื้อ leasehold เขาก็บอกว่าโอเคนะ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในในระยะเวลาสามสิบ ปีนั้นนะเขาก็ใช้มันคุ้มค่าแล้วว่า ใช่ไหมฮะ บางคนซื้อคอนโดตอนอายุสี่สิบ ใช้อีก สามสิบ ปี เจ็ดสิบ ปีก็แก่จะตายแล้วอะ ก็ <laughs> บางทีไม่มีลูกไม่มีหลานน่ะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็ลงทุนได้กับคอนโดนี้ ถ้าอยากอยู่ต่อก็จ่ายเงินเพิ่มอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นวิธีการคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่านี่ก็เป็นเทรนด์ที่เป็นแนวโน้มหรือเป็น business model ในปัจจุบันที่มันได้รับผลกระทบมาจากเทรนด์ urbanization นะครับ โอเค คราวนี้ให้ข้อมูลคร่าวๆนิดนึงว่าคอนโดปัจจุบันเมืองไทยที่บอกว่าเมืองมันโตมากแล้วคอนโดมันแพงมากกลางเมืองเนี่ยราคามันตารางเมตรละเท่าไหร่ไปแล้ว เดี๋ยวให้ข้อมูลนะ ตอนนี้นะครับ ราคาที่สูงสุดเลยนะครับ ไม่บอกชื่อแล้วกัน แต่ก็เป็นคอนโดเจ้าใหญ่อยู่ที่ต้องบอกถนนวิทยุนะครับ คอนโดเขาเนี่ยราคา average อยู่ที่ตารางเมตรละ ห้าแสน กว่าบาทนะฮะ มีสูงขึ้นไปสูงสุดไปจนถึง เจ็ดแปด แสนเลยอะต่อตารางเมตรนะ แล้วห้องนึงเล็กสุดก็ประมาณร้อยตารางเมตรก็คูณเข้าไปก็ประมาณเจ็ดสิบล้านนะลองคิดดูนี่คือนี่คือคอนโดในกรุงเทพนะครับ ที่ราคามันสูงไปขนาดนั้นแล้ว ส่วนถ้าเป็นไม่ได้ไม่ได้เป็นโครงการที่แพงที่สุดเป็นโครงการแพงระดับธรรมดาธรรมดานะฮะที่อยู่กลางเมืองจริงๆก็ตอนนี้ก็ สามแสนห้าหมดแล้วนะครับ สามแสนห้า นี่คุณอยู่สักร้อยตารางเมตรคุณก็โดนไปสามสิบล้านแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันไอ้เทรนด์เนี่ยมันทำให้คอนโดมันขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แล้วทุกคนก็อยากจะมาสร้างกลางเมือง เพราะว่าไปตามเทรนด์ urbanization ไง พอไปสร้างอยู่ ที่อื่นที่มันไม่ใช่กลางเมืองมันก็ขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับ บริษัทจำนวนมาก อสังหาจำนวนมากต้องตาม สร้างในกลางเมือง หรือไม่ก็ไปสร้างตามเส้นรถไฟฟ้า นะครับ แต่ถึงตรงนี้แหละครับ พี่ไก่ก็เลยอยากจะมาชวนคุยแล้วก็มาจะสรุปให้เห็นภาพว่าการตามเทรนด์เป็นเรื่องดี ตามเทรนด์ urbanization คนจะเข้าเมืองก็ต้องสร้างตึกเพื่อรองรับถูกไหมฮะ แต่เรามาดูในภาพเสียหรือภาพลบกันบ้างว่า ถ้าเราตามเทรนด์ urbanization อย่างเดียวนะครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทุกวันนี้ครับ คุณผู้ฟังลองดูดีๆ สังเกตดีๆ ว่าไอ้คอนโดที่บอกว่าอยู่กลางเมืองราคาแพงๆเนี่ย มันขายไม่ออกเยอะมากนะครับ มันดั้มราคากันเละเทะ นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะ ยิ่งไอ้คอนโดที่ไม่ต้องอยู่กลางเมือง แต่ไปอยู่เส้นรถไฟฟ้าไกลๆหน่อย นะฮะ เส้นที่รถไฟฟ้าเข้าถึงเลยออกไปทางแจ้งวัฒนะออกไปทางเนี้ยคอนโดริมแม่น้ำราคาไม่ต้องแพงอ่ะพวกนั้นตายเลยขายไม่ได้นะครับ เอ่อต้องบอกว่าอยู่เกลื่อนตลาดตอนนี้คนก็ดั้มราคากันใหญ่เพราะอะไร หนึ่งแน่นอนโควิดมันทำให้คนไม่มีเงินจะซื้อไม่อยากจะลงทุนไม่อยากจะทำอะไรเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีกับสอง อย่าไปโทษโควิดอย่างเดียวต้องโทษเรื่องเทรนด์เนี่ยแหละ ที่อสังหาติดตามเทรนด์จริงตาม urbanization ใช่ไหมฮะแต่ตามอยู่เทรนด์เดียวไง ตาม urbanization หรืออาจจะตามเรื่องอะไร aging population aging society คือเทรนด์ว่าตอนนี้มี มีคนสูงอายุเยอะ แต่ผมเคยพูดไปในหลายๆ อี พี แล้วว่าการที่เราจะ ตามเทรนด์แล้ววางแผนกลยุทธ์เนี่ยมันไม่ใช่ตามเทรนด์เทรนด์เดียวหรือแค่สองเทรนด์นะ แต่มันต้องตามเทรนด์เยอะๆในทุกๆหมวดหมู่ทุกๆ dimension ความหมายก็คือไม่ใช่ตามแค่เรื่องไลฟ์สไตล์ของคนพฤติกรรมมนุษย์หรือเรื่องสังคมเนี่ยไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปดูจริงๆนะ บริษัทอสังหาพวกนี้ จะไม่มีห้องเหลือถ้าเขาตามหลายๆเทรนด์จริงๆเช่นเขาควรจะต้องมีการระวังเรื่องเศรษฐกิจไปบ้างถูกไหมฮะ ต้องมีการระวังเรื่อง environment บ้างเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเกิดผลกระทบได้ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยการที่สร้างตึกโครมโครมโครมขึ้นมาเห็นไหมครับแล้วพอมันเกิดโควิดขึ้นหรือเศรษฐกิจมันมีปัญหาขึ้นลูกค้าไม่ซื้อ ยิ่งตอนนี้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็พยายามควบคุมนะครับปัญหาหนี้พวกหนี้เน่าอ่ะเรียกภาษาอังกฤษว่า เอ็น พี แอล non non performing loan พวกนี้นะฮะคือไม่ต้องการให้คนแบบมีมากู้แล้วก็ไม่มีเงินจ่ายมันก็เป็นหนี้เสียใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องควบคุมธนาคารพาณิชย์ในการปล่อยกู้เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าน้อยมากที่แบงก์ไหนจะปล่อยให้ประชาชนกู้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อไปซื้อคอนโดอ่าเพราะฉะนั้นคนที่ไม่สามารถกู้เงินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อไปซื้อคอนโด นะครับคิดตามผมนะคนที่ไม่สามารถกู้เงินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปซื้อคอนโดเขาก็ไม่มีเงินไงเพราะเขาไปกู้แบงค์แบงค์ไม่ให้แบงค์ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย นะครับพอได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมันกู้ไม่ได้เขาก็ต้องเอาเงินส่วนตัวที่ทำงานมามาซื้อคอนโด เขาก็ไม่พอ เพราะว่าชีวิตไหนยังต้องไป ซื้อ iPhone กิน Starbucks อีกเอาเงินที่ไหนมันไม่พอนะพอมันไม่พอมันก็กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ซื้อคอนโดพอไม่ซื้อคอนโดคอนโดก็เหลือบานเบอะเลยทุกวันนี้ก็เลยดั้มราคากันสนุกสนานเลยนะครับ นี่แหละคือ ที่มาว่า ตามเทรนด์ urbanization อย่างเดียวไม่ได้ urbanization มันก็มันก็มีอย่างอื่นที่มันมากระทบธุรกิจได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น โอเคนี่คือเรื่องนึงที่อยากจะฝากเอาไว้ กับอีกเรื่องนึงนะฮะเป็นเรื่องอยากจะทิ้งท้ายว่า เมื่อกี้พูดถึงเทรนด์ urbanization นะ ทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่าปัจจุบันมี สำนักวิจัยหรือมี ต้องบอกว่านักวิชาการจำนวนมากนะครับได้ทำการเก็บข้อมูลแล้วเขาค้นพบ weak signal ตัวหนึ่งอ่า weak signal คือสัญญาณอ่อนๆที่ยังไม่ใช่เทรนด์นะครับแต่วันหน้าอาจจะเป็นเทรนด์ก็ได้ weak signal ตัวนี้ที่เขาค้นพบเนี่ยมันขัดแย้งกับเทรนด์ที่เรียกว่า urbanization ที่พี่ไก่เล่าเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ เมื่อกี้เล่าว่า urbanization คือคนอยากมาอยู่ในเมืองถูกไหมเมืองเติบโตขึ้นแต่ปัจจุบันเขาค้นพบ weak signal ว่าเฮ้ย มันมีคนอีกจำนวนมากเว้ยไม่ได้อยากจะอยู่ในเมืองแล้วเขาอยากออกไปอยู่นอกเมือง คนต่างจังหวัดเองบางทีสมัยก่อนโอเคเขาอยากมาอยู่เมืองใหญ่ๆมาหาเงินแต่ปัจจุบันพอเขาเข้ามาเขารู้แล้วว่ามันได้เงินเยอะแต่ว่ารายจ่ายก็เยอะสุดท้ายไม่เหลือเงินเก็บด้วยนะ จะดีกว่าไหมถ้าเกิดไม่ต้องเข้าเลยอยู่ต่างจังหวัดเหมือนเดิมชิลๆทำงานแล้วก็ใช้ใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยแบบเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วก็ยังได้อยู่กับครอบครัวด้วย เพราะฉะนั้นคนในอนาคตครับก็มีแนวโน้มว่าอาจจะไม่อยากเข้าเมืองก็ได้ถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่งคนเมืองเองคนกรุงเทพเองก็อยากจะออกนอกเมืองเพราะบอกว่าเบื่อรถติดเบื่อมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า บลาบลาบลายิ่งคนมีเงินบอกอยากไปซื้อบ้านต่างจังหวัดไปอยู่ต่างจังหวัดเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันจึงมีการค้นพบ weak signal ตัวนี้แหละว่าคนอาจจะเริ่มอยากออกต่างจังหวัดแล้ว ซึ่ง weak signal ตัวนี้เราเรียกภาษาอังกฤษครับว่า de-urbanization อ่ามันก็คือพูดง่ายๆคือคำเอาคำว่า de เนี่ยอ่านว่า d เนี่ยมาใส่อยู่ข้างหน้าคำว่า urbanization ก็แปลว่าคนอาจจะไม่ได้อยากเข้าเมืองแต่คนอยากจะออกไปอยู่ข้างนอกเมือง ใช่ไหมฮะแล้วยิ่งตอนนี้ถ้ามามองดูดีๆนะเฮ้ยมันเป็นไปได้เพราะว่ายิ่งประเทศไทยเนี่ยรัฐเองนะฮะรัฐบาลก็สนับสนุน ให้เราไปเที่ยวหัวเมืองต่างๆไปเที่ยวเมืองรองใช่ไหมไปเที่ยวจังหวัดที่เป็นนู่นนี่นั่นสนับสนุนให้มันเกิดการขยายงานในต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นเห็นเริ่มชัดเจนขึ้นครับว่า weak signal ที่เรียกว่า de-urbanization หรือการที่คนอาจจะไม่อยากเข้าเมืองแล้ว เป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ไก่เลยอยากจะสรุปอย่างนี้ฮะว่า วันนี้เล่าเรื่องเทรนด์ urbanization ว่าเมืองเติบโตคนอยากอยู่เข้าเมืองถูกไหมแต่ในขณะเดียวกันก็มี weak signal มีคนพบว่าคนก็อยากออกนอกเมืองเหมือนกันนะครับ ดังนั้นสรุปให้ฟังง่ายๆครับทำธุรกิจอะไร อย่าไปตามเทรนด์เทรนด์นั้นเทรนด์เดียว มองโลกตลอดเวลา ติดตามการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ แล้วก็ดูเทรนด์ดู weak signal หลาย ๆ ตัวมาประกอบกัน ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรนะครับ เพื่อที่เราจะ response หรือตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ หรือถ้าเจ็บตัวก็จะเจ็บตัวน้อยกว่าชาวบ้านเขานะครับอ่ะพี่ก็อยากฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ อี พี นี้แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับกับรายการ The Future Sight ทางทุกช่องทางของ Salmon Podcast ครับ สวัสดีครับ